อย่าได้ประมาทในชีวิต ปากั๋นขวนขวายสร้างคุณงามความดี มีจิตเลื่อมใสในคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณป้อแม่ครูบาอาจ๋ารย์ แล้วก็ปากั๋นปฏิบัติต๋ามกำสอนพระพุทธเจ้า หื้อเว้นจากก๋านทำบาปตังตะ ตังหลายตังปวง อกุศลตังหลายอย่าได้กระทำบาป สิ่งตี้บ่ดีหื้อได้เว้น และทำกุศลหื้อเถิงพร้อมด้วยก๋ายวาจ๋าใจ๋อันบริสุทธิ์ ทำจิตใจ๋หื้อใสสะอาด ปราศจากมลทินสิ่งเศร้าหมองทั้งหลาย มีความโลภ ความโกรธ ความหลง เป็นต้น ความอวดดี ความถือตั๋ว มานะทิฏฐิทั้งหลาย ตี้จะปาเฮาตุ๊กข์ในโลกวัฏสงสาร เรามีบุญตี้สุดแล้ว ได้มาปบพระพุทธศาสนา อย่าปล่อยโอกาสเวลาผ่านไปอย่างไร้ประโยชน์ จงรีบเก็บ เก็บเกี่ยว รีบเร่งขวนขวายสร้างคุณงามความดี สร้างบุญกุศลให้นัก โดยการกระทำบุญให้ทาน รักษาศีล เมตตาภาวนา เจริญพรหมวิหารทั้งสี่ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา มีกายกรรมเมตตา วจีกรรมเมตตา มโนกรรมเมตตา เราตั้งจิตตั้งใจให้เป็นคนดี เป็นพ่อที่ดีของลูก เป็นแม่ที่ดีของลูก เป็นครูบาอาจารย์ที่ดีของลูกศิษย์ เป็นลูกศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ เป็นประชาชนพลเมืองที่ดีของประเทศชาติบ้านเมือง